ถามปุ๊บตอบปั๊บ รู้จักอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อันไหนบ้างไปดูกัน
หลอดทดลองใช้สำหรับใส่สารทดลองค่ะ
เอ่อไม่ชัดไม่ชัด ไม่ชัด บีกเกอร์ใช้ใส่สาร
กรวยแก้วเอาไว้ใช้ช่วยเทสาร
ไม่เห็นไม่เห็นถ้วยถ้วยกระเบื้องเอาไว้เอาเผาเผาสาร
คืออะไร
บิวเลตเอ้ยปีเปตเอาไว้ดูดสารละลาย
อะไรอ่ะคือ ผ่านได้ไหมครับ
เอาผ่านผ่าน
กระบอกตวงใช้ตวงสาร
เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิครับ
ขวดลูกชมพู่เอาไว้ใส่สารค่ะ
กล้องจุลทรรศน์เหรอคะ เอาไว้ส่องพวกเชื้อแบคทีเรียอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้กระดาษกรองครับ
เอาไว้
ไว้กรองสารครับ
แล้วทุกคนล่ะรู้จักอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อันไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ